สุดยอด พญาวัวสองขวัญ ถูกต้องตามตำรา เผยลักษณะเด่น ยอมจ่าย สองล้าน ฮือฮา พบพญาวัวสองขวัญในตำนาน อดีตสายพันธุ์แชมป์โคสวยงามของประเทศไทย ผู้กำกับอ้วน ยอมควักเงินสด สองล้านบาทซื้อต้นพันธุ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ที่สรวิศฟาร์ม บ้านเลขที่ เก้า หมู่ เก้า บ้านช่อระกา ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ได้มีการนัดส่งมอบเงินสดจำนวน สองล้านบาท เพื่อซื้อขายส่งมอบตัวสุดยอดโคสวยงามสายพันธุ์ฮินดูบราซิล ระดับแชมป์ประเทศไทยในตำนาน ที่หายไปนานหลายปีของจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพันตำรวจเอกสรวิศมาอินทร์ อดีตผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดชัยภูมิ หรือผู้กำกับอ้วน ซึ่งก็เป็นเจ้าของสรวิศฟาร์ม ที่เปิดเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือ ให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่สนใจการเลี้ยงโคกระบือ เข้ามาเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้การประกอบอาชีพ พบพญาวัวสองขวัญในตำนาน อดีตสายพันธุ์แชมป์โคสวยงามของประเทศไทย พันตำรวจเอกสรวิศได้ทำพิธีขอซื้อส่งรับมอบโคเพศผู้อายุ หนึ่งปีหกเดือน สุดยอดสายพันธุ์ฮินดูบราซิลตัวนี้ ชื่อเจ้าคอบบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด จากเจ้าของเดิมคือ นางดวงดาวพิมพ์ขุนทศ เจ้าของฟาร์มฟ้าหลังฝนฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองบัวละเหว จังหวัดชัยภูมิ ในราคา สองล้านบาท ซึ่งสายพันธุ์โคตัวนี้ดั้งเดิมอยู่ที่หมู่บ้านช่อระกาหมู่เก้าแห่งนี้ ที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ อดีตสายพันธุ์แชมป์โคสวยงามของประเทศไทย ทางพันตำรวจเอกสรวิศจึงได้พยายามติดตามหาเพื่อขอซื้อกลับมา อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านช่อระกาตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิตามเดิม และการทำพิธีจ่ายเงินและรับส่งมอบโคตัวนี้กลับมาคืนเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ได้มีการถอนเงินจำนวนหนึ่งบาท คืนให้กับพันตำรวจเอกสรวิศเพื่อความเป็นสิริมงคลในการซื้อขายครั้งนี้ ลงท้ายด้วยเลขเก้า ที่เชื่อกันว่าจะทำให้เจริญก้าวหน้าต่อไป จากจำนวนเงิน สองล้านบาท เป็นลงท้ายด้วย หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในตำบลนาฝาย ที่ได้ต้นสายพันธุ์โคที่เคยอยู่ในตำบลกลับคืนมาอยู่ในพื้นที่ตามเดิม ซึ่งสายพันธุ์โคฮินดูบราซิลเจ้าคอบบ้า สองพ พันยี่สิบเอ็ด ที่พบถือว่ามีความโดดเด่นตรงตามตำราสุดยอดโคหายาก ที่มีโครงสร้างตัวใหญ่ สวยงามแข็งแรง และโดยเฉพาะความหายากที่จะมีขวัญอยู่สองข้าง ลึงหรืออวัยวะเพศ โคเพศผู้ ทั้งสองข้างตรงกัน ที่ตามตำราจะเป็นโคที่ให้ลูกดก เป็นพญาโคสุดหายาก พันตำรวจเอกสรวิทย์ กล่าวว่า จากนี้ถือเป็นเรื่องดีที่สามารถนำสายพันธุ์โคเจ้าคอบบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด กลับคืนมาอยู่ในชุมชนตำบลนาฝาย ตามเดิมที่เคยมีถิ่นต้นกำเนิดจากที่นี่คืนมาได้ ถึงแม้จะต้องจ่ายเงินไป สองล้านบาท แต่จากนี้ไปจะเป็นไปตามความตั้งใจของตน หลังเกษียณชีวิตราชการตำรวจอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ขอเป็นคนชัยภูมิอยู่และใช้ชีวิตที่นี่จนกว่าจะหมดแรงเท่าที่จะทำได้ก็จะใช้สรวิศฟาร์มที่เปิดดำเนินการมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคกระบือ ให้กับคนในชุมชน ให้กับชาวชัยภูมิทุกคนที่สนใจ ได้มีอาชีพ มีรายได้เกิดความเข้มแข็งในครอบครัว เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ก็จะขอเป็นอีกทางเพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้ประชาชน ได้เข้ามาเรียนรู้และส่งเสริมให้เกิดอาชีพ มีทางเลือกได้อีกทางได้ พันตำรวจเอกสรวิทย์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด